When star falls into the sky, that summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> ทุกๆคน ก็วันนี้ครับงาน ไม่มีอะไรครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่เอาเอกสาร ไปให้ ที่ออฟฟิศครับที่สมุทรสาคร ก็ ช่วงนี้ก็ งานก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับเจ้านายไม่ค่อยใช้ ก็ เดี๋ยวออกเดินทางครับผมไปที่สมุทรสาครครับเช็คจาก Google Map แล้วก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ นาทีครับเพื่อนๆจากแถวแถวราชพฤกษ์ไป ก็ โอเคครับทำงานตามเจ้านายสั่ง <laughs> แล้วแต่เจ้านายจะสั่งอะไรไปครับออกเดินทางครับ
End of time, I can see the deadline. Eyes were perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
ก็ เป็นไงครับเพื่อนๆอ่า <laughs> ผ่านพ้น เทศกาลตรุษจีนไปแล้วครับผม ก็ รับทรัพย์กันทั่วหน้านะเพื่อนๆ ขับรถผู้บริหารแต่ละคน ก็เห็นบางคนก็มาโพสต์ลงในกลุ่มนะครับว่าโอ้ได้กัน เยอะแยะมากมายเลยคนไหนได้เยอะก็ดีใจด้วยครับผม ส่วนคนไหนที่ ไม่ได้ก็ ก็สู้ต่อไปครับ <laughs> รอลุ้นปีหน้า ส่วนผมปีนี้ก็ได้ตามที่คาดหวังไว้ครับก็เจ้านายก็ให้ โบนัสตามเงินเดือนเนาะเงินเดือน เท่าไหร่ก็โบนัสเท่านั้น ก็ถือว่าโอเคครับปีนี้ แล้วก็ <laughs> ไปรอลุ้นอีกทีปีหน้าแล้วก็ได้ปรับเงินเดือนขึ้นด้วยครับผมจากเงินเดือน สองหมื่น ก็ปรับขึ้นมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ปรับให้ปีละพันครับตามที่ น้องคนขับรถคนเก่าเคย อ่าไม่ใช่ครับน้องที่เป็นคนที่มาขับรถสแปร์ให้อีกคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟัง ก็ ก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยมี โอ ทีทำแต่ว่า เงินเดือน สูงก็ทำให้เราพอ พอที่จะอยู่ได้มั่งแต่ถ้า เงินเดือนน้อยด้วยแล้วก็ไม่มีโอด้วยนี่ <laughs> สงสัยจะได้ เปลี่ยนงานใหม่ครับเพื่อนๆก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ ก็ช่วงนี้ตอนเย็นก็วันไหนว่างๆถ้า ไม่มีโอที เรี่ยวแรงดีๆก็จะออกไปวิ่งรถเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ หารายได้เสริม ก็ ชีวิตของ คนเราก็อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเนาะ ภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายรายวันที่เราต้องจ่ายออกไป ก็ ขอให้ทุกคนทำงานให้มีความสุขครับเพื่อนๆ คือบางที ก็ยอมรับครับว่างานของเราเนี่ยงานขับรถให้ผู้บริหารเนี่ย มัน เป็นงานที่มีความกดดันสูง ก็แล้วแต่เจ้านายของแต่ละคน ถ้าใครได้เจ้านายดี ก็โชคดีไปแต่ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ได้เจ้านายที่ เคี่ยวแล้วก็เค็มด้วยก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่ขอออกความคิดเห็นครับเพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆครับอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ ก็คงต้อง ต้องจากลากันไป ส่วนผมเจ้านายผมก็ ก็โอเคครับก็ธรรมดาครับเจ้านายสูงอายุก็บางวันก็อารมณ์ก็อาจจะ ขึ้นขึ้นลงลง <laughs> เราก็ต้องใช้วิธี อ่าอยู่ให้เป็นครับต้องอยู่ให้เป็นต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่า คือยังไงครับ มัน หลายๆเรื่องนะเพื่อนๆนะคือเราทำงานเป็นลูกจ้างเขา มันไม่เหมือนกับเรา ทำงานเป็นอาชีพของเราเองแต่ต่อให้เราเป็นอาชีพของเราเองเราก็ต้องพบเจอผู้คนที่หลากหลายอยู่ดีครับเพื่อนๆ แม้แต่การเป็นพ่อค้าแม่ขายบางทีถ้าเจอลูกค้าที่นิสัยแย่ๆมันก็ทำให้เราหงุดหงิดปวดหัวได้เหมือนกันครับ ผมก็ว่าก็ คือทุกวันเนี้ยคือ เราใช้ชีวิตให้มัน ให้มันมีความสุขดีกว่าอะไรที่มันปล่อยได้ก็ก็ปล่อยมันไป ก็คิดซะว่า มันเป็นเรื่องที่เรา <laughs> ต้องพบเจอ ในแต่ละวัน <laughs> ก็นั่นแหละครับผมทำงานให้มีความสุข อันไหนที่เราทำได้ก็ทำอย่าไปคิดว่ามัน ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ของผมทุกวันนี้ผมก็เจองานที่หลากหลายครับเพื่อนๆคือปีแรก <laughs> ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่แต่ปีที่สองนี่โหเจ้านายใช้ เละเทะเลยครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างแต่ก็ งานผมก็ ไม่ได้อะไรมากมายครับเพราะว่างานขับรถก็ไม่ได้เยอะครับช่วงนี้น้องก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากน้องก็จะขับเอง ก็จะเป็นการ <laughs> อยู่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ครับออกไปซื้อของแล้วก็เป็นการดูแลช่าง เพราะว่า คือบ้านหลังใหม่ที่ที่กำลังก่อสร้างอ้าไม่ใช่ครับที่ ที่กำลังที่เจ้านายไปซื้อไว้เนี่ยยังยังยังไม่ได้เข้าไปอยู่ พอเวลาที่ เวลามีช่างมาเนี่ยก็ต้องไปคอยดูคอยแล้วแล้วก็จดรายงานไว้ว่ามีช่างมาทำอะไรบ้าง ก็นั่นแหละครับเพื่อนหลักๆงานผมก็ตามที่ในคลิปที่เพื่อนเห็นนะครับก็ ไม่มีอะไรมากแต่ละวันก็ พ้นพ้นวันไป <laughs> โอเคครับผมก็นั่นแหละครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานที่ทำ ก็ สวัสดีอีกรอบครับผม